สบายดีทุกคน มาบัดนี้เฮ็ดแกงอ่อมหมูทุกคน แกงอ่อมหมูใส่ยอดฟักทอง กับอ่ายอดมะระผักกาดหน่อยหนึ่งทุกคน กินแกงอ่อมอีกแล้วมื้อนี้แกงอ่อมกระดูกหมู ผัดแล้วคั่วแล้วก็เอาน้ำลงใส่ เติมน้ำใส่จักหน่อยพี่น้อง นี่ เติมน้ำใส่ อย่าถ่าให้น้ำมันเดือดจักหน่อยนะทุกคน ให้หมูมันสุก แล้วก็จั่งเอาผักลง หมูสุกเรียบร้อยทุกคน เอาผักลง ผักกาด ผักไส้ แล้วก็ยอดมะอึ ยอดฟักทอง นี่แกงอ่อม ใส่ปลาร้า ใส่กะปิทุกคน นี่แกงอ่อมหมู แกงอ่อมกระดูกหมู ใส่กะปิ ใส่ปลาร้า นี่สีสันทุกคน นี่สีสันหน้าตา มาเด้อ มาตักเอา แบ่งเอาไปกิน นี่เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน เอาซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวพอกันอยู่ในโต๊ะ
สวัสดีครับสบายดีเบิร์ดสุภูทุกคนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บอีกคือเก่าทุกคน มามากินข้าวนำกันเด้อกินแกงอ่อมหมูพี่น้องอ่อมหมู ใส่ยอดฟักทอง ยอดมะระแซ่บๆเหมือนกันทุกคน มามานี่แหละกับข้าวกับน้ำกับปลาก็มีแต่อย่างเดียวแหละทุกคน มามาก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะนี่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว มามาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องหิว เออ มาได้มาได้ นี่แกงอ่อม แกงอ่อมกระดูกหมูนี่ไหม ใส่ยอดฟักทอง ใส่ผักกาดสีมือแม่บ้านคือเก่ามื้อนี้หืมคมอำลำคมยอดมะระคมแซ่บเห็นไหมกระดูกหมูอืมเขาเต็มติบหลายเติบเลยทุกคน จนเต็มถาดเลยเนี่ย แกงอ่อมชุดนี่ แม่บ้านเขาใส่กะปิเนาะ ใส่กะปิใส่ปลาร้า มันสิหอมทุกคน นี่อันนี้ยอดมะระ ผสมผสานอย่างละหน่อย ใส่ผักเลย สุดยอด มีผักคะนำเนี่ย ใส่ผักชะอมนำ กระดูกติดมัน ใส่ผสมผสานอย่างละหน่อย ผักก็ได้ แล้วก็จะมีเอ่อมะเขือพวงน้ำ มะเขือน้ำ อืม เอามือยุบเอาทุกคน มีลูกโดดเลย หอมกะปิ ใส่กะปิหอมฉุยๆอยู่ แซ่บทุกคน อิ่มหนำสำราญโอ้สุดยอดทุกคนเลย <coughs> บักหลายนึงกินบ่เบิดนี่เหลือน้อยนึง เอาทุกคนคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละ แซ่บหลาย เขาเกือบเบิดนี่ เอา อิ่มหนำสำราญคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละมาก็ช่วยกดไลค์เนาะ กด Subscribe กดแชร์กดติดตามสิ่งที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะทุกคน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ